ครับทุกคนวันนี้จะพาทุกคนมาดู พอดีผมเอามันเทศลงเนาะ นี่มันแบบนี้ อันนี้เป็นรุ่นที่สองแล้วทุกคนเราได้แค่กิ่งมันมาแบบนี้แหละแล้วเรามาปลูก ตอนแรกก็งามแล้ว มันมีอยู่ในอีกคลิปหนึ่งอ่ะมันงามมากทุกคน พอดีเราก็เลยแบบ มันปลูกแล้วเราก็ทำ เป็นอย่างนี้ขึ้นอะ ขุดดินขึ้นแล้วก็ทำให้เขา ได้ออกลูกงามเนาะ นี่เราก็เลยทำเป็นหลายๆอันเลย นี่อันนึง นี่เห็นไหม กำลังอันนี้ นี่ทุกคนเรา ก็ได้อีกสีหนึ่งมาอันนั้นเป็นสีเหลืองนะทุกคนอันนี้จะเป็นสี มันจะสีแดงนี่ เพิ่งได้มาใหม่ ปลูกไว้ตรงหลังบ้านทุกคนเราไม่มีที่เนาะ ติดเลย แต่เวลาฝนตกน้ำก็จะลงประมาณนี้แหละเนี่ยประมาณนี้ ไม่โดนหรอก เราก็เลยจำเป็นต้องทำเฉียงๆดูก่อน อันนี้เราก็เอาพริกปลูกแซมใส่ เห็นไหมเนาะ ตอเก่ายังอยู่ นี่ แล้วเราก็ ปลูกมาในหลายๆที่นะทุกคนเห็นไหมเนี่ย พอดีมันปลูกแล้วปีนี้มันปลูกแล้วดินมัน เราไม่รู้นะปกติเราปลูกมันจะไม่ถึงจะทำภูดีๆให้เขาเขาก็ไม่มีลูกอะทุกคน แต่รอบนี้เราปลูกแล้วเขาก็มีภู หรือว่าเป็นเพราะว่าเราใส่ปุ๋ยก็ไม่รู้แหละ มันก็เลยงามนะ พอดีวันนี้ฝนจะตกเนาะนี่ กำลังครึ้มๆเลย เราก็เลยปลูกใหม่นู่น นี่เป็นอันเก่า เดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำภูใหม่ตรงนี้ ก็ประมาณนี้แหละทุกคน ไม่มีอะไรอัปเดตให้เลยช่วงนี้